วันนี้ก็ จะทำเมนูยำมาม่าในสูตรของผมนะครับ เส้น มาม่านะครับ บะหมี่กึ่ง สำเร็จรูปนะครับเอาไปลวกให้สุกก่อนนะครับเพื่อนๆ เทลงถาดลงไปเลย นะครับแบบนี้ ลวกแล้วนะสุกแล้วนะครับ แล้วก็จะตามด้วย ชุดเนื้อนะครับนี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ ลูกชิ้นนะครับมี ฮอทดอกสีแดงมี หมูยอนะครับนี่หมูยอ ปึ๊บ ส่วนนี้ใส่หมดจะกินหมดไหม ก็ต้องใส่หมดเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นปูอัดนะครับ เติมลงไปเลย นี่ก็เป็นลูกชิ้นปลานะครับใส่หมดเนาะ <laughs> เน้นเนื้อเลยนะครับใส่หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น น้ำยำนะครับนี่น้ำยำส่วนน้ำยำผมก็จะใช้เครื่องปรุงนะครับที่เขาแถมมาในซองบะหมี่นั่นนะครับแล้วก็มาใส่กับผสมกับน้ำกระเทียมดองนะครับแล้วก็ผ่าด้วยตามด้วย น้ำมะนาวเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เพิ่มรสชาตินะครับเผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่ เทลงไปเลยนะครับเทหมดเลยนะครับนี่ โอเค มาดูชุดผักกันนะครับ นี่ก็จะเป็นใบตั้งโอ มะเขือเทศราชินีต้นหอมผักชีพริกแดงนะครับ เผื่อใครอยากทานเผ็ดเนาะ ชุดผักก็ใส่เลยครับ โอเค นี่ยังไม่ได้คนนะนี่ก็ง่ายๆเลยนะครับของผม แล้วก็ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ง่ายๆเมนู <laughs> เน้นลูกชิ้นเลยนะครับนี่ คนให้เข้ากันเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะครับ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยำเลยวันนี้ ยำแบบ ไม่เผ็ดนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเผ็ดนะครับ บางคนเขาก็จะใส่ พริกสดเนาะ ตำลงไป ใส่พริกสดตำเหรอครับ แต่ผมไม่ค่อยกินเผ็ดไงผมก็เลยจะประมาณนี้แต่ว่า ใส่เป็นพริก ที่เป็นเม็ดๆแทนนะครับก็ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ กิน เม็ดพริกได้นะครับ ก็เมนูง่ายๆเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดู การตอนการเตรียมนะเครื่องปรุง มีหมูยอมีลูกชิ้นปลา มีมะเขือเทศด้วย โอ้โหมีพริกมาเม็ดหนึ่งโอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> คำแรก แหกหมานเลยเจอพริกอีกเม็ดหนึ่ง จะเผ็ดไหม เดี๋ยวชิมนิดนึง ก็ถือว่ารสชาติใช้ได้ ทำเองกินเอง นี่ก็เป็นมะเขือเทศกับหมูยอ เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ เมนูง่ายๆ ทำกินง่ายๆเลย เนี่ย มีปูอัด ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ถ้าเพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนที่มาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิป อื่นๆของผมอีกนะครับ มะเขือเทศกับ อันนี้มะเขือเทศสีเขียว มะเขือเทศก็อยู่หน้าโรงงานนี่แหละ กินเลย คลิปนี้ผมขอตัวกินยำมาม่าก่อนครับเพื่อนๆ